บันทึกบูรพาเหตุการณ์เกิดขึ้นในซีซั่นสองวันแรกที่นิโคเข้ามาฝึกงาน
พี่ชาย เด็กฝึกงานใหม่โคตรน่ารักทำใจผมละทวยเลย
หลานกู
เอ้า เห็น เอช อาร์ บอกว่าญาติหลานแท้ๆเลยเหรอ
ก็ลูกของพี่ชายเนี่ย
อ่า เด็กสมัยนี้โตไวเนอะ
ทำไมมันเบื่ออาบอบนวดแล้วเหรอ
ผมไม่ได้ไปนานแล้วตั้งแต่พี่มีลูกก็เลิกไปเที่ยวกับผมเลย
ไม่ต้องพูดทีมึงยังหนีกูไปขึ้นเรือสำราญเลย
ชวนเชษก็ไม่ยอมไป แต่ละคนมีคู่กันหมดเที่ยวอ่างล่าสุดก็ตั้งแต่โสดช่วงมหาลัยนู่น ลืมวิธีคุยกับแม่เราไปแล้ว
ก็บอกว่าให้ลงหลักปักฐานได้แล้ว อายุก็สามสิบกว่าแล้วจะใช้ชีวิตสำราญไปถึงไหน
งั้นผมขอจีบหลานพี่ได้ปะ
เสียการเสียงานขึ้นมากูไล่มึงออกนะ
เอ้าผมอุตส่าห์ลงทุนซื้อหุ้นบริษัทพี่นะจะไล่น้องคนนี้ออกเหรอ
เว้ยไม่เกี่ยวก็ตอนนั้นกูจะปิดบริษัทมึงไม่ให้กูปิดเองนี่
แต่ยังไงก็ช่างผมจะจีบนิโคล
ก็ไปบอกน้องเขาเองสิมาบอกกูจะได้อะไรเนี่ย
งั้นผมถือว่าพี่อนุญาต
นี่กูต้องตามเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้มึงอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
ไม่หรอกพี่คนนี้ผมจริงจัง
แล้วทำไมต้องหลานกูวะ
ผมรู้สึกเหมือนตกหลุมรักว่ะพี่
โคตรเพ้ออาการมันเป็นยังไงสิ
พี่รู้ใช่ปะว่าแม่ผมเสียตอนเข้ามหาลัยปีหนึ่ง
แล้วคนที่ไปช่วยเดินเสิร์ฟน้ำในงานน่ะไม่ใช่กูเหรอ
ถามเช็คชัวร์นั่นแหละ ผมเห็นอะไรบางอย่างในตัวน้อง ที่ให้ความรู้สึกเหมือนแม่ผมอะ มันแปลกป่ะวะพี่ อืมผมก็อธิบายไม่ถูกว่ะ
มึงว่าหลานกูแก่เหรอ
ไม่ใช่โอ้ยจะตลกไปถึงไหนเนี่ย
หยอกเล่นเข้าใจแล้วนะถ้ามึงเชื่อในความรู้สึกตัวเองก็ลุยเดินหน้าจีบไปเลย ไม่ลองไม่รู้
ไฟเขียวมาแบบนี้ผมก็ลุยสิฮะ
ทิ้งหลานกูมึงตาย
เอ๊ะ แวะคิดแป๊บนะ